วันนี้ค่ะมีโอกาสได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือผัวเก่าของ tiktoker ชื่อดังเมืองกาญจน์นะคะนั่นก็คือคุณ pomparker คือต้องบอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวของเขาเนี่ยให้เครื่องแบบแน่นมากๆ แล้วก็มีเส้นให้เลือกหลากหลายนะคะสำหรับคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกอยู่แล้วนะคะ คือต้องบอกว่ารสชาติของเขาเนี่ยคือถึงพริกถึงขิงถึงใจมากๆ ซึ่งวันนี้นะคะเราสั่งมาเป็นตัวบะหมี่แบบนี้เลยนะคะวันนี้พี่ปอมไม่อยู่ แต่ว่าก็มี ลูกมือพี่ปอมนะคะมาทำให้เราได้ทาน คือจะบอกว่า รสชาติของเขานะเอกลักษณ์โดดเด่นก็คือในเรื่องของน้ำที่ว่าเป็นน้ำซุปที่ว่าราดลงไปบนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ซึ่งเราก็สั่งเป็นเส้นหมี่ด้วยวันนี้นะคะ แล้วเขาก็ให้หมูแบบจุกๆแบบนี้เลย ใครที่ไปแถวเมืองกาญจน์นะคะ อยากลองแวะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ tiktoker ชื่อดังที่เด็กเสิร์ฟแบบหล่อมากๆนะคะ แล้วก็เจ้าของร้านหล่อมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ อยู่ที่บริเวณจตุจักรค่ะ จตุจักรเมืองกาญจน์นะคะ ก็ลองแวะลองมาชิมกันดู คือจะบอกว่ารสชาติของเขาเนี่ยเป็นรสชาติที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบเอกลักษณ์ราคาไม่แพง แล้วก็รสชาติดีมากๆ สโลแกนทางการขายของเขานะคะ ที่ทำให้เขาขายดีเลยนั่นก็คือว่าอยากให้คุณชวนผัวใหม่นะคะมาลองมากินร้านก๋วยเตี๋ยวเรือผัวเก่า แล้วก็เชื่อบอกเชื่อเลยว่าพี่ปอมเนี่ยเหมือนเป็นคนดังแห่งเมืองกาญจน์เลย ใครๆก็ตามมานะคะ ตามมากินสาวๆนี่มานั่งกินกันเพียบเลยทีเดียว ใครอยู่บริเวณนี้หรือใครผ่านมาเมืองกาญจน์ลองแวะมาชิมกันดูนะจ๊ะเขาเปิดตั้งแต่ช่วงเย็นค่ะ